ถ้าบอกว่าวันที่เกิดเหตุที่บอกว่ามันมีคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนนี้ตอนแรกบอกเปิดเป็นช่วงเวลานะแต่ตอนนี้คือเห็นกันทั้งหมดแล้วกรมราชทัณฑ์นี่ทำงานเร็วมากเนี่ยเมื่อช่วงค่ำวานก็บอกเลยขนาดผ้ากว้างยาวเท่าไหร่ประตูสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่กรณีของว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกมีปัญหากับผู้คุมมาตลอดมีการทะเลาะเบาะแว้งเป็นคู่กรณีกันแบบนี้มันอาจจะนำมาซึ่งชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตในเรือนจำที่ไม่ปกติสุขหรือมันอาจจะมีประเด็นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้อะฮะ
ครับนักโทษที่ถูกจำคุก เวลาใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่กับผู้คุมเนี่ยครับ
ครับ
การกินอยู่หลับนอนการใช้ชีวิตการทำงานการอะไรภายในเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปมีเรื่องหรือไปมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คุมแล้วเนี่ยถือว่าอาจจะถูกกดดันมาก
ครับ
ครับเพราะว่ากดดันได้ในทุกๆนาทีของการใช้ชีวิตเลยนะครับซึ่งเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเขาฆ่าตัวตายหรือไม่เนี่ย ผมว่าในตอนนี้เราไม่มีพยานหลักฐานใดที่จะไปบ่งชี้ว่ามีใครกระทำนะครับเราก็ต้องฟังฟังณเวลานี้ก่อนว่าไม่มีใครไปกระทำเขาแต่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นซึ่ง
ครับ ครับ
เป็นมูลเหตุจูงใจที่ทำให้เขาเนี่ยกระทำการฆ่าตัวตายหรือไม่เนี่ยต้องไปพิจารณาเช่น ร่องรอยบาดแผลตามตัวก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเขาถูกกระทำอะไรใช่ไหมครับหรือว่าเขาถูกวาจาอย่างไรถูกทำร้ายอย่างไรถูกปฏิบัติอย่างไรในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับอย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราชันสูตรแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราพบการกระทำความผิดที่มันไปเข้าเหตุตามกฎหมายป้องกันการทรมานนะครับเพราะว่าป้องกันทรมานเนี่ยมาตราห้าเขียนไว้ว่า ผู้ใดกระทำต่อบุคคลอื่นด้วยความรุนแรง แล้วก็ทำเป็นเหตุ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ
ครับ
อย่างรุนแรงด้วยเหตุที่ต้องการที่จะข่มขู่เขาเนี่ยครับเป็นเหตุให้เขาถึงแก่ความตายอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอาจจะเข้ามาตราห้าทรมานได้
อืม
ต้องไปดูพฤติการว่า ไปข่มเหงรังแกจิตใจอย่างรุนแรงเพราะว่ามาตราห้าเรื่องการทรมานเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะ
ครับ
มันหมายถึงจิตใจด้วยนะครับถ้าทีนี้ความรุนแรงเนี่ยเห็นไหมครับผลมันเกิดขึ้นแล้วรุนแรงจนถึงขนาดฆ่าตัวตาย
อืม
ก็แปลว่าผลเนี่ยมันมันเกิดรุนแรงจริงๆเข้าเข้าเหตุตามมาตราห้าซึ่งทีเนี้ยเหลือข้อเท็จจริงแล้วครับว่าจะต้องไปหาว่ามีการกระทำอะไรกับเขาจนกระทั่งเขากดดัน
ครับ อืม ครับ
อย่างรุนแรงทางจิตใจเป็นเหตุให้เขา ฆ่าตัวตายหรือเปล่าถ้ามีก็เข้าพรบทรมานครับ
ครับ แต่อาจารย์น้ำแท้ครับคือคือถ้ามันมีเหตุอันนี้เข้าใจได้แต่ในแง่ความรุนแรงแล้วจะตรวจสอบยังไงเพราะว่ากล้องวงจรปิดเราก็ไม่ทราบเลยในเรือนจำมีกี่วันกี่เดือนกี่ปีจะไปถามพยานส่วนใหญ่ก็เป็นผู้คุมกับนักโทษหลายคนก็ต้องคำถามอีกจะกล้าพูดหรือเปล่าหรือว่ามันแก่จิตใจจะเป็นแบบไหนคือพูดง่ายๆว่าในทางกฎหมายมีแต่ในแง่พยานหลักฐาน
ครับ
มันตรวจกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาเพราะว่าเวลาเราอยู่ใน เรือนจำเนี่ยนักโทษแต่ละคนเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมภายใต้อำนาจที่เหนือกว่าของผู้คุมนะครับผมเชื่อว่า
ครับ
ไม่น่าจะมีนักโทษคนใดกล้าให้การตามความเป็นจริง
อืม
ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีการกระทำเช่นนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีไม่น่าจะมีผู้คุมคนใดที่พูด ว่ามีการทำร้ายเพราะว่ามันก็เท่ากับว่าจะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยกัน
ครับ อืม
แล้วก็เท่ากับว่าจะเอาสิ่งภายในหน่วยงานตัวเองมามาเปิดเผยต่อภายนอกซึ่ง
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้หมายความว่ามีมีนะครับอันนี้คือเรื่องพยานหลักฐานเรื่องความยากนะครับส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาเคยให้การกับตัว ทนายและให้ท่านมอบหน้าให้ทนายไปไปร้องทุกข์แล้วก็เขาให้ข้อมูลกับทางพี่สาวทางน้องสาวไว้และก็แฟนไว้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็สามารถรับฟังได้
ครับ อืม
เหมือนกันว่าว่ามีการกระทำเช่นนั้นหรือเปล่าก็เอามาฟังประกอบกับสภาพร่างกายเขาที่โดนนะครับ
ครับ
ส่วนพยานหลักฐานในเชิงของบุคคลนักโทษหรือผู้คุมเนี่ยผมเชื่อว่าหาไม่ได้กล้องวงจรปิดก็ไม่น่าจะหาได้ครับ
มันก็จะเป็นเป็นเป็นความยาก
เป็นความยากครับ
ถึงแม้จะมีพรบขึ้นมาดูแลเรื่องนี้แล้วก็ตาม
ใช่ครับในต่างประเทศเนี่ย พรบทรมานเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเป็นการมุ่งเอาผิด
ครับ
ตัวทางเจ้าหน้าที่ที่กระทำต่อเขาแต่ในต่างประเทศในกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอย่างเช่นยกยกตัวอย่างของเกาหลีใต้เนี่ย
ครับ
จะมีให้อัยการเนี่ยไปตรวจโรงพักที่คุมขังหรือเรือนจำนะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งเพื่อป้องกันเหตุเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นเหตุการณ์รังแกการทรมานก่อนเขาจะตาย
อืม ครับ ครับ
ครับ
ทนายโชคชัยอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ตรวจสอบยากตอนนั้นที่ทำคดีกับอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยมีการพูดคุยกันไหมว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงมีใครมาจ้องปองร้ายทำร้ายทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายจิตใจบ้างไหม
คือในระหว่างที่ผมทำหน้าที่ของทนายอยู่ก็ได้เข้าไปพบผู้กำกับที่ ราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ที่สถานที่ควบคุมเนี่ย ตอนนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรครับก็เป็นปกติดีนะครับการพบการพูดคุยก็ก็พบได้ตลอดในฐานะทนายความนะครับ
อืม ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับเพราะไม่เคยได้ยินจากปากผู้กำกับว่ามีปัญหาเรื่องนี้ครับ
ปกติผมเข้าใจว่าพอเป็นหน่วยงานมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าในไม่แง่ไม่ใช่แง่ระบบราชการแต่ว่าอาจจะมีการให้ดูแลอะไรแบบนี้ไหมว่าเฮ้ยจะอยู่เป็นยังไงแบบไหนจะต้องในการปรับตัวต้องมีการดูแลอะไรบ้างไหมฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับในระหว่างถูกควบคุมตัวนะตอนนั้นคือยังไม่มีคำยังไม่มีศาลยังไม่ได้ตัดสินมันจะอยู่อีกแดนหลังจากศาลตัดสินก็จะแยกแดนไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือถูกจำคุกตามหมายหมายจำคุกของศาลแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็หลังหลังจากนั้นผมไม่ทราบว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอย่างไรบ้าง
อ๋อไม่คือคือมันเป็นช่วงหลังจากที่ทนายดูเรื่องของคดีไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่
และอย่างที่มีข่าวอย่างนี้ทนายมองว่ายังไงบ้างอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่หลังเนี่ยนะที่บอกว่า ทางเรือนจำก็บอกโอ้ผู้กำกับขอแยกเดี่ยวมาเองแต่ทางครอบครัวบอกไม่จริงไม่ได้อยากอยู่เดี่ยวเลยเนี่ยขอแยกขอกลับไปอยู่รวมด้วยซ้ำไปพอมันมีข่าวนี้ในมุมมองเข้าไปเป็นยังไงบ้างครับ
ปกติเท่าที่ผมทราบนะ
ครับ
เท่าที่ผมทราบในทางปฏิบัติเนี่ยของราชทัณฑ์เนี่ยนะครับในการควบคุมตัวนักนักนักโทษหรือผู้ต้องขังต่างๆเนี่ยก็จะอยู่รวมอยู่ในแดน การขัดการ เอ่อเอามาแยกแยกเดี่ยวเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะจะมีปัญหาถึงจะถูกแยกเดี่ยวครับ
ครับ
เท่าที่ทราบนะครับ
ครับอันนี้ก็คือเป็นหลักปฏิบัติในเรือนจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะดร.น้ำแท้มองว่ายังไงบ้างคือคือมันมีประเด็นว่าจะขออยู่เดียวจะขออยู่กลุ่มมันก็ยังมีประเด็นกันอีกมันขอได้จริงเหรอฮะการที่จะอยู่เดียวอยู่รวมเนี่ย
คือการการขังเดียวหรือที่เรียกว่าคุกมืดอะไร
ครับ
มันจะเป็นการลงโทษการลงโทษอย่างนั้นจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการมาการทางวินัยพิจารณาแล้วแต่เรื่องนี้ยังไม่มีกรรมการวินัยเขาก็ถูกแยกไปขัง
ครับ
เป็นกระบวนการก่อนก่อนการลงโทษคือแยกไปขังเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งอะไรนะครับซึ่งกระบวนการเท่าที่เช็คดูเนี่ยก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำตามกระบวนการคือแยกแต่ยังไม่ใช่การลงโทษที่เรียกว่าการขังเดียวครับ
ครับ